อ่า เป็ดวันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้เป็ดมาทำอะไรครับ
โชว์การประกอบปืนนะฮะ
ไอ้ยะเหี้ย สุดยอดเลย
M 16 A หนึ่ง A พักก่อนพักก่อนพักไปก่อน
อันนี้อะไรอันนี้อะไรครับ
ซองกระสุนนะ
ซองกระสุนนะครับ กี่วิครับ
อะ
ประมาณ
ไม่ถึงวิ
ไม่ถึงวิ
ไม่ถึงนาทีครับ
คุยคุยเปล่าครับ
ไม่ได้โม้ครับ
ไม่โม้
ถอดได้แล้วครับ มันอยู่ในปอดครับ มันอยู่ในปอดครับ
สุดยอด
โชว์โชว์โชว์